ผู้เข้าแข่งขันตดออกมาหนึ่งครั้งค่ะ กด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 น้ำต้นน้ำ
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง
สามหมูซ่า Channel นะคะ
สามหมูซ่า Channel นะคะ วันนี้นะคะสามหมูซ่าเขาจะมาเล่น Pop It นะคะ
นะครับ
ที่เขาฮิตกันใน TikTok ใช่ไหมลูก นี่เลยของพี่โตนะคะ ก็จะเป็นจระเข
ตัวสีฟ้าฟ้า
้ ตัวสีฟ้าเลย
แต่หนูคือนี่ไงแม่ดู
ของน้องหอมคือแครอทเป็นสี
กดแครอท
rainbow
กดได้ด้วย
ของพ่อนะคะเป็นตัวผีเสื้อค่ะ
เสื้อ
butterfly ค่ะ
แต่ของหนูคือไดโนเสาร์เรนโบ
ของต้นน้ำเป็นไดโนเสาร์ rainbow
แต่ของพี่ออโต้เป็นจระเข้สีฟ้าแต่ของหอมเป็นแครอท
กดได้เนี่ยใช่แล้ว
เรนโบว์
เดี๋ยวเราก็ทำการแกะถุงออกมาเลยนะคะสำหรับเกมนี้นะคะ การกดใครชนะนะคะ จะได้เงินรางวัล
ต้องชนะ
ครั้งละ หนึ่งพัน บาทไปเลยนะคะ
หนึ่งพันบาทหนูคิดว่าหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งพัน บาทเลยครับส่วนคนที่แพ้นะคะ
โอ้มันต้องกดตาด้วย
ก็จะต้องโดน โดนอะไรพี่โต
กินมาเกาหลี
โดนกินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะ
แต่ซึ่งมันน่ากินมากด้วย
โต้ยอมแพ้แน่เลย
พี่โตจะยอมแพ้แน่ๆเลยพี่โตชอบกินมาม่าเผ็ด
หนูคิดว่าเชียร์ตู้ เชียร์ใครก็ได้
งั้น
ลูกลืม
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
เอาเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยววางก่อนทุกคนวาง แล้วก็เอามือกอดอก
โอเค
เอามือกอดอกไว้ อ่าแม่นับนะหนึ่งสองสามแล้วค่อยเริ่มนะหนึ่ง สองสามกดเลยใครหมดก่อนชนะนะ
โอ๊ยกดไม่ลง
กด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  กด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 อุ้ยน้องหอมเร็วเร็วเร็วค่ะเร็วเร็วค่ะพ่อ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 โอ้โหพ่อรัวรัวพ่อรัวรัวต้นน้ำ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 ยังไม่หมดต้นน้ำหมดแล้ว
ยี่หมดแล้ว
เฮ้ย
ตา เอาหมดพร้อมกัน เอาเอาเสมอของน้องหอมมันเด้งขึ้นมาเองอะแม่ของกดไม่ลง
เอา อ่า
เอากดแรงๆค่ะ
ก็คือครั้งนี้นะคะน้องหอมนะคะเป็นคนแพ้
อันนี้กัน
ส่วนคุณพ่อเป็นคนชนะ
หัว
คุณพ่อก็ได้รับเงินรางวัลไปเลย หนึ่งพัน บาทค่ะ
มันกินอะไร
ส่วนน้องหอม น้องหอมนะคะก็ต้องทานมาม่าเกาหลีนะคะ
กินมาหมา โอ้โห
ให้ใครทานแทนไหมคะ
ให้หอม
ให้คุณพ่อทานไหมคะ
ให้พี่ให้พี่ไหม
ให้ใครกินแทนคะ
ให้ใคร
ไม่กินไม่กินแพ้
ให้ใครคะ
ไม่ไม่ไม่
โอ้ อะให้พี่โตกินแทนอะคำหนึ่งอ่ะพี่โตกินเลย
มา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 เดี๋ยวเล่นใหม่ค่ะเล่นใหม่เล่นใหม่
เดี๋ยวตาต่อไปนะคะ
เอาให้ไวนะคะ
อ่า อ่าไปเลยหนึ่งคำ
เอากดนี้กดนี้กดนี้
ไม่ยังมึงใส่ไม่ได้
ครั้งต่อไปนะคะ
พลิกด้านลูก
พลิกด้านเอาแล้วก็กดกดกด
พร้อมยังครับพลิกด้านไปอีกด้าน
ทำแล้วค่ะ
เอ้ยเพิ่งอ่ะ
หนึ่งใช่ไหมครับ
แต่ของพี่มันต้องของพี่มันจะมีแค่ด้านเดียว
ทีเดียวก็ยังไม่รับ
อ๋อพี่ต้นมี
พี่ต้องเอากดใหม่มาใหม่อ่ะยังมีเหลืออันนึงพี่ก็กดไปอย่างนี้
อืม
ก็มา
เดี๋ยวแม่ขอสำรวจหน่อยนะคะอันนี้นะจะเป็นตุ่มแล้วก็เป็นยางนิ่มๆโป๊ะปะโป๊ะปะแบบนี้นะคะ รอบที่สองนะคะกอดอกไว้ กอดอกไว้ค่ะเอาเอาของวางไว้ค่ะ
ครับ กดอก
เอา Pop It วางไว้แล้วก็กอดอกแล้วก็เอามือล้วงตูด เอามือล้วงตูด
โอ้ย
แล้วก็เอามาดม
เริ่มแล้ว
โอเคอ่าเริ่มละแม่พูดเล่นกอดอกนะคะแล้วก็ฟังแม่นับ แล้วก็หลังจากสามนะก็ค่อย เริ่มการแข่งขันเลยนะคะหนึ่ง สอง สอง
ต้องเริ่มเลย
ยังต้องฟังก่อนสิคะสอง สอง
มาอ่ะอ่ะยังยัง
ยังค่ะยังค่ะสาม
ไม่สามค่ะ ละสาม
สาม
ละสาม
สาม
ละสาม
อ้าว ตกใจกันหมดเลยอะสู้สู้สู้ใครจะชนะเนี่ยใครจะชนะเนี่ยอุ้ยน้องหอมใกล้แล้วลูกอุ้ยน้องหอมเอาคืนน้องหอมเอาคืนโอ้ยพ่อก็เหลือเยอะเลย
กดไม่ลงอีก มันชอบกดไม่ลงอ่ะดูดิ
ต้นน้ำก็เฮ้ยพี่โตพี่โตเฮ้ย
เอาเฮ้ย ยิง มันกดไม่ลงอ่ะ
ก็ช้าจัง
โอ้ยก็เยอะสุดเลยด้วย
พี่โตพี่โตแพ้
เอาจริงมัน
เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแกล้งแพ้ด้วยอ่ะ
แล้วน้องหอมนะคะ
กินมาม่าเนี่ย
เนี่ยมัน
เป็นคนได้ที่หนึ่งนะคะ
โอ้โห ได้ที่หนึ่งเลยเหรอ
อ๋อ น้องหอมนะคะเป็นคนได้ที่หนึ่งนะคะแต่ว่า
เพ
คนที่แพ้ คือ
พี่
ออโต้
พี่โต
ไม่ใช่
ออโต้
หอม
ไม่ใช่
หอม
น้องหอมได้ที่หนึ่ง
หนู
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครแพ้
ไง
ใครแพ้ลูก
อ้าว
ลูก
อ้าว อ้าวหนูกดไม่แน่นเมื่อกี้หนูกดแน่นมันเด้งมาเหมือนกันของพี่อ่ะ
ต้น ต้นน้ำอ่ะเหลือหนึ่งไง
เหลือหนึ่ง
สรุปว่าต้นน้ำนะคะเป็นผู้พ่ายแพ้ไปในรอบที่สองนี้นะคะ
กิน ได้กดไม่ลงแม่
กินมาม่าเกาหลีเลยนะคะ
กดไปมันชอบ
ในที่สุด
เบรก
เด้ง
ในโลก
เบรกเบรกเลยลูกเบรกเลยลูก
อืม
ต้นน้ำ
ให้หมดไปเลย
เอ้ยน้อยนะน้อย
โอ้โ
เดี๋ยวใจเย็น
โอ้ยกินเยอะ
ห
ใจเย็น
ขนาดนั้นไม่ไหวหรอก ตายแน่
อืม ต้นน้ำต้นน้ำ
ได้แค่นี้นะ
กิน พอแล้ว
เดี๋ยวก็ไปกินน้ำ
อุ้ยน้ำ
ต้องกินนมมันจะได้ดับเผ็ด
เอาเอา เอา เอาเอาเร็ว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 
โอ้เอาทุกคนดูอยู่
เขาบอกกินนม
ทุกคนดูทุกคนดู
ต้นน้ำเป็นคนแพ้ต้นน้ำก็ต้องกิน เยี่ยมมากโอ้
อื ม
น้ำตาไหล ดูดูดู
แดงแดง เป็นไงบ้างลูก
จมูกแดงนะไม่ไหวแล้ว
ไปกินน้ำแล้ว
แบบ
ส่วนน้องหอมนะคะ
ดูดิ
เป็นคนชนะไปรับเงินไปเลยค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
โอ้
โอ้ยก็
พี่โต้อยากได้ปะล่ะ
เอาหนูได้ไหม
ไม่ได้ไงต้นน้ำแพ้ไง
แต่มันไม่โตได้หนูไม่ได้
ก็พี่โต้ก็ไม่ได้ไงคะ
แล้วก็กินมาม่าแล้วแพ้
ตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งเกมเท่านั้นเพราะว่าตังค์เหลืออีกแค่หนึ่งพัน พร้อมหรือยัง เหมือนเดิมนะคะ ต้นน้ำเป็นไร ต้นน้ำเฮ้ยต้นน้ำเป็นไรไปแล้วเนี่ยครั้งต่อไปนี้นะคะจะเป็นการแข่งขันรอบที่สามนะคะซึ่งจะแข่งขันกันเพียงสามรอบเท่านั้นนะคะแล้วก็รอบที่สามก็พร้อมที่จะทำการแข่งขันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอามือกอดอกค่ะถ้าพร้อมแล้วผู้เข้าแข่งขัน ตดออกมาหนึ่งครั้งค่ะ ใครไม่ตดไม่ได้แข่งค่ะ ตดแล้วใช่ไหมอ๋อตดดังตุ๊ด
ตัวจริงแล้วแหละแต่ไม่มีเสียง
ตดจริงอีกพี่โต้ พร้อมแล้วกอดอกไว้ถ้าในถ้าเราตดแล้วก็จะเริ่มแล้วนะ
เริ่มแล้วตัวจริงแล้วนะ
อ่ะตดเรียบร้อยแล้วนะคะจะเริ่มแล้วนะคะ
ตุ๊ด
นับเหมือนเดิมหนึ่ง
หนึ่ง
สองสอง
สองสาม เอาเลย
เฮ้ยสาม
กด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 โอ้โหพี่โต้ใช้สองมือเลยโอ้โหพี่โต้พี่โต้ อุ้ยอุ้ย
ชนะเย้
ต้นหอมเสร็จแล้ว ต้นน้ำที่สองข้อที่สาม
โอ้เสร็จแล้ว
พี่โต้คนสุดท้าย พี่โต้คนสุดท้ายเลยอะ
เอาเว้ยแม่ยังไม่กดอีกอ่ะมันเด้งขึ้นมาอีก
แล้วไง หางอีกหาง
ไหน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 
เอามันเด้งขึ้นมาอีก
เอาหางอีก
แม่หนูได้ตังค์ไหมไม่มีแล้วใช่ไหม
ไหน น้องหอมเป็นคนชนะอีกแล้วนะคะ
ถ้าหนูต้องกินเหรอ
ต้นน้ำเป็นคนที่สองต้นน้ำไม่ต้องทำอะไร
มันเด้งขึ้นมาเองอ่ะ
สนามที่หนึ่ง
แบบรีบ
น้องหอมที่หนึ่ง
รีบสปีดแล้วอ่ะ
น้องหอมได้ที่หนึ่ง แล้วก็ต้นน้ำแล้วก็มาพ่อแล้วก็พี่โต
เอ้าก็มันเด้งขึ้นมา
สำหรับผู้แพ้ในครั้งนี้นะคะ คือ
จริงมัน
เด็กชายออโต้นะคะ เอาไปเลยค่ะ
ล้างจาน
เงินรางวัล <laughs> ไม่ใช่ เอาไปเลยค่ะมาม่าค่ะ
เสียงเสียงยิกยิกยิก
<laughs>
แกล้งแพ้เนี่ย
จะโดนหน้า
อันนี้คือคนแพ้นะคะ
ชื่อว่าตู้
ลองกินมาเผ็ดหนักมากเลยค่ะ เผ็ดสิบห้าเท่าเลยนะเวลาไปอึระวังแสบก้นนะโต้ แล้วก็
อย่าปาก
แสบปากใช่ไหม
แต่เป็นแผลในปากนะ
คนที่ได้ที่หนึ่งก็รับเงินรางวัลไปเลยค่ะ
รับเงินมาค่ะ
หนึ่งพันบาทค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้สองพันเลยอ่ะ
น้องหอมนะคะได้ สองพัน เลยนะคะชนะสองรอบเลยนะคะแต่ละคนนะคะแม่ก็เลือกให้ตามความเหมาะสมนะคะ
แต่พี่เยอะกว่าแม่พ่ออะ
ในการที่จะแข่งนะคะเพราะว่า ไม่เท่ากันนะคะ ดูจระเข้นี่นะคะพี่โต้นะคะเขาจะมีสามสิบสี่ปุ่มนะคะ
สามสิบสี่
ส่วนของน้องหอมนะคะ แครอทนะคะ จะมีทั้งหมดยี่สิบนะคะ
ที่ปุ่ม
แล้วของคุณพ่อนะคะ เป็นผีเสื้อนะคะ ก็มีสามสิบสี่เท่าพี่ออโต้
สามสิบสี่
จะลองดู
เลย ส่วนของต้นน้ำเขาจะเป็นจระเข้นะคะ
สิ
เอ้ยไม่ใช่ ของต้นน้ำนะคะเขาเป็นไดโนเสาร์ใช่ไหมคะ
จะลองนับ จะลองนับก่อนนะครับ
ต้นน้ำมีทั้งหมดยี่สิบปุ่มค่ะแม่ลองนับดูแล้ว
หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สอง
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่าตรงกันยี่สิบปุ่มสำหรับ Pop It วันนี้นะคะ ใครเล่นแล้วสนุกบ้างคะ ยกมือขึ้นค่ะ
สนุกครับสนุกมากครับ
สนุกใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าสนุกมากเลยแม่ก็มองเห็นว่าสนุกมากเลยแม่ยังไม่ได้เล่นเหมือนกันแต่แม่ก็มองแล้วว่าน่าจะสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินมากเลย
ไม่อยากเล่นนะครับ
อยากเล่นมากเลยอะครับแล้วก็เป็นการถ้าอย่างเด็กๆนะคะ
อยากลองเล่น
อย่างน้องหอมนะคะ ก็จะฝึกกล้ามเนื้อนิ้วด้วยนะคะ ได้ฝึกการจิ้มไปจึ๊ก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 อย่างนี้นะเห็นไหม
มีคนเดิน
เพลินมากอย่างคุณพ่อนะคะ ก็แบบว่าเพลิดเพลินไปด้วยจะได้คลายเครียดนะคะ วันนี้นะคะพวกเราต้องขอตัวลาก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย